เรียกว่าเป็นประเด็นที่ขาเผือกอยากรู้อยากเห็นว่าสมรักคำสิงห์จะมีประเด็นอะไรอีกแล้วหรอ หลังลูกสาวอย่างเบสรักวนีประกาศจบคดีสาว สิบเจ็ด ขอไม่ช่วยพ่อสมรักคำสิงห์อีกแล้ว เพราะเหนื่อยมากในการหาเงิน ถ้าพ่อยังไม่หยุดสร้างโปรเจกต์อีก จากนี้ขอไม่ยุ่งแล้ว ด้านลูกชายอย่างโบ๊ทคำสิงห์ก็สุดจะทน บอกจากนี้ให้ไปหาตำรวจเอาเองสาวเบสครับมาพูดในรายการแฉบอกว่าพ่อเนี่ยยังคงทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็บอกทำไปเลย แต่ว่าจะไม่ช่วยแล้วให้จบทุกอย่างที่เป็นข่าวสองอย่างจบที่คดีลอตเตอรี่ ยี่สิบ ล้านก็พอแล้ว ก็เคลียร์ให้จบไปแล้ว เหลือโปรเจกต์น้อง สิบเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าคดีจะจบปีนี้หรือปีหน้า แต่ก็ให้จบแค่โปรเจกต์นี้ จากนี้โปรเจกต์ใหม่ถ้ามีอีกขอไม่ยุ่งอีกแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นประชาชนก็ช่วย save หนูด้วย เราชัดเจนว่าเราขอจบแค่โปรเจกต์นี้ หนูพูดจนไม่อยากจะพูดแล้ว หนูบอกว่าหนูเหนื่อย หนูก็บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วย ที่หนูทำให้อยู่ช่วยเห็นหน่อยว่าหนูพยายามและทำอย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่ใช่ว่าหนูมีความสุข เบสบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยหนูอาจจะยิ้มอยู่หน้ากล้อง หนู BUNTHENG แต่ข้างในหนูไม่ได้มีความสุขกับการหาเงินได้เป็นล้านๆ แล้วต้องเสียไปโดยที่หนูไม่ได้ใช้อะไรเลยบางทีหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่หาเงินมาก็อยากใช้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากใช้หนี้ให้พ่อ ก็อยากให้เขารู้ ก็คอยบอกทุกวัน ทุกวันนี้ก็บอก คือเขาเหมือนจะชอบคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันได้เงินมาง่าย เขาก็เลยมีโปรเจกต์ต่างๆนานาเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะสุดท้ายเดี๋ยวลูกก็ไปจัดการให้ หนูก็บอกว่าใช่แหละ หนูก็จัดการให้ ให้รู้ไว้ได้ไหมว่าที่เห็นหนูหน้ากล้องเนี่ย หนูไม่ได้แฮปปี้ ข้างในหนูคือเหนื่อยจริงๆด้านแม่ของสาวเบสหรือว่าอดีตภรรยาของสมรักก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากให้จบตั้งแต่โปรเจกต์แรกแล้ว โดยแม่เองเนี่ยเลิกกับพ่ออยู่แล้ว แต่อยู่บ้านหลังเดียวกัน แม่บอกได้ว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่พูดกันดีกว่า เบสย้ำนะครับว่าขอประกาศกลางรายการแฉเลยว่าจบคดีเด็ก สิบเจ็ด แล้วถ้ามีโปรเจกต์เพิ่มขอไม่เกี่ยวแล้วขอจบแล้วด้านโบ๊ทคำสิงห์ลูกชายก็บอกเช่นกันว่าโปรเจกต์หน้าให้ตำรวจช่วยเอาแล้วแต่จะทำกันเลยโตๆกันแล้วผมก็อยู่ชีวิตของผมมีความสุขอยู่แล้วด้านเบสบอกอีกนะครับว่าเราช่วยมาทุกโปรเจกต์ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาอีกเราไม่ช่วยแล้วคนจะด่าเราหรือเปล่าเราไม่ว่าอกตัญญูไม่รักพ่ออันเนี้ยเป็นสิ่งที่หนูกลัววันนี้โอกาสได้พูดขอชี้แจงเลยว่าหนูช่วยเต็มที่แล้วขอจบที่เด็กสิบเจ็ดนะเบสบอกอีกนะครับว่ายังคงเป็นพ่อลูกกันแต่ขอไม่รับผิดชอบขอไม่ช่วยแล้วขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยด้านโบ๊ทคำสิงห์ก็ทิ้งท้ายครับบอกว่าชาวเน็ตน่ะก็สงสารพวกผมหน่อยสุดลิมิตสุดจะทนกับคนอย่างเธอแล้วล่าสุดครับสมรักคำสิงห์มีการโพสต์คลิปขณะเกาะขอบสนามฟุตบอลบุกไปถามโบ๊ทภูวรักษ์หรือว่าโบ๊ทคำสิงห์ลูกชายที่กำลังซ้อมฟุตบอลอยู่ว่าไหนจะเลิกดูแลพ่อแล้วหรอปล่อยพ่อนอนวัดแล้วหรองานนี้คำตอบที่ได้เป็นอย่างไรต้องไปฟังกัน
ไหนไหน เฮ้ยมานี่ดิ
ครับ
ไหนจะเลิกดูแลพ่อแล้วเหรอเนี่ยฮะปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม
<laughs> เฮ้ยจะปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม
จะจะปล่อยพ่อเข้าเข้าบ้านอะไรเข้าวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหม
ครับ
ก็ก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่
<laughs> อย่าไปเชื่อข่าวเยอะใช่ไหมพจน์ อย่าไปเชื่อข่าวเยอะ <laughs> มุกเป็นมุก มุกนี้แรงนะมุกนี้สะเทือนทั้งประเทศเลย
สะเทือนดิใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> เออก็ว่าอ่านไปอ้าวไป ไอ้ดอดิดอดิดอดิ ร้อยทีถึงไหมร้อยทีอ่ะมาร้อยทีร้อยที
ไขว้หน่อยไขว้ไขว้ไขว้หน่อย
หนึ่งสองสามอ่าสูงสูงกว่าที่เอออ้าวอ้าว
เอ้ย
โอ้มันหล่อเว้ย
เออ
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
ไขว้หน่อยไขว้หลังหน่อย
แล้วแขนเออ
เอ้ย
อ้าว
เอ้ย
โอ้ฟอร์มดีฟอร์มดี
เอ้ย
อ่าไม่ได้โม้นี่นะครับนี่นะครับ
เออ เออ
เอาไป
เดี๋ยวเว้ย
จวก
อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ครับสมรักษ์คำสิงห์ได้มีการออกมาเปิดใจกับทางบันเทิงไทยรัฐด้วยนะครับถึงประเด็นที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่างงกับข่าวที่ออกไปไม่คิดว่าคำตอบของลูกมันจะกลายเป็นประเด็นได้ขนาดนี้เพราะดูตอนสัมภาษณ์ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสปกติตอนนี้ไม่ได้รบกวนอะไรลูกแล้วอยู่เงียบๆสอนมวยเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันยังอยู่บ้านด้วยกันปกติแต่อยู่ๆก็เป็นข่าวงงมากผมเป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอส่วนคดีพรากผู้เยาว์ยังคงอยู่ในกระบวนการของกฎหมายทางบ้านของฝ่ายหญิงเด็กสิบเจ็ดอยากให้เราเนี่ยไปสู่ขอแต่งงานด้วยเงินสินสอดหนึ่งล้านแปดแสนบาทแต่ยังไม่ได้ตกลงในข้อเสนอนี้ยังขอสู้คดีเพื่อหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอยู่